ดวงจิตสุดท้ายก่อนจากไป มักเป็นเหตุผลที่ทำให้วิญญาณนั้นกลับมา เรื่องเล่าของความรักที่ไม่สมหวังของหนุ่มคนหนึ่งแต่กระนั้นเขาก็ยังคงพยายามทำสิ่งนั้นจนวาระสุดท้ายของชีวิต กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ มิติสยองด้วยนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องเล่าจากผู้ฟังทางบ้านมาเล่าให้เพื่อนฟัง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าน้ำตาทศกัณฐ์ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราและคลิปนี้นะครับผมก็ขอ เจ็ดไลค์เหมือนเดิมนะครับช่วยกดให้ถึงด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมคลิปนี้ให้ดีๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ น้ำตาทศกัณฐ์จิตสุดท้ายผูกพัน ทศกัณฐ์จึงกลับมา เรื่องราวจากการบอกเล่าของรุ่นน้องที่เคยนั่งคุยกันในวงเล่าเมื่อสามปีก่อน ต่อคือชื่อของน้องคนนั้นสาเหตุที่มันเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เพราะเมื่อคืนที่ดื่มกันพวกผมนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไทรใหญ่และมีตุ๊กตากุมารนางรำถูกนำมาทิ้งไว้ผมสังเกตเห็นต่อมันมองไปที่หุ่นพวกนั้นผมก็เลยถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่ามันก็บอกกับผมว่ามีหุ่นทศกัณฐ์กับหุ่นหนุมานด้วยเห็นไหม ผมหันไปดูเออมันก็จริงอย่างที่มันว่าผมก็เลยพยักหน้าต่อมันก็ถามกับพวกผมว่าพวกพี่เชื่อเรื่องผีกันไหม พวกเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันอีกสองคนก็หันมามองหน้ากันทันทีดูเวลาแล้วเนี่ยเที่ยงคืนสิบห้าช่างเป็นใจ ผมก็เลยบอกกับมันไปว่าเชื่อสิ มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังหรือเปล่า ต่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อสามปีก่อนตอนที่ยังเรียนมัธยมอยู่ตอนนั้นก็ประมาณม สี่ก็มีชมรมต่างๆให้นักเรียนเข้าไปทำกิจกรรมกันมากมายต่อมีเพื่อนอีกสองคนชื่อยมกับก๊อฟตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะเข้าชมรมดนตรีสากลกันแต่ทว่าก๊อฟกับยมเนี่ยมีสาวที่แอบชอบอยู่ที่ชมรมนาฏศิลป์เธอมาชวนให้ไปเข้าชมรมเพราะคนอย่างน้อยทั้งสองคนเนี่ยก็อยากเอาใจสาวคนนั้นเธอคนนั้นมีชื่อว่าชมพูเลยตกลงใจไปสมัครซึ่งแน่นอนว่ามันสองคนก็มาชวนต่อเข้าไปด้วยต่อก็เลยตกลงเอออตามใจมันไป พอเข้าไปในชมรมจึงได้รู้ว่าเขาสอนการเล่นโขนมีครูมาสอนหัดเล่นหัดแสดงตลอดเพื่อที่จะออกแสดงในงานเลี้ยงรุ่นพี่ในท้องเรื่องรามเกียรติ์โดยก๊อฟเป็นพระรามยมเป็นทศกัณฐ์ ต่อเป็นหนุมานส่วนชมพู่เป็นนางสีดาทั้งหมดมาฝึกซ้อมด้วยกันหลังเลิกเรียนทุกวัน วันเวลาผ่านไป ต่อได้รู้ว่าชมพูเนี่ยแอบมีใจให้กับก๊อฟส่วนยมนั้นก็รู้นะแต่ก็ไม่ได้ละความพยายามมันพยายามตามตื้อซื้อดอกไม้มาให้ชวนไปกินไอติมตลอดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชมพูนั้นเปลี่ยนใจได้เลยทั้งสองนั้นชอบพอกันเวลาซ้อมเข้าพระเข้านางกันช่างดูหวานสวยงามต่อนั้นสังเกตเห็นยมร้องไห้ภายใต้หัวโขนทศกัณฐ์อยู่เสมอ วันต่อมาทั้งหมดได้มาซ้อมกันอีกครั้งแต่คราวนี้แปลกตรงที่ยมไม่ยอมถอดหัวทศกัณฐ์ออกเลยมันไปนั่งที่ศาลาริมน้ำหลังโรงเรียนต่อเดินตามไปเจอแล้วกำลังจะเรียกไปกินข้าว เฮ้ยยม ไปกินข้าวกันเถอะวะ เออไปก่อนเลยกูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่วะ มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ไอ้ต่อกูถามมึงหน่อยได้ไหมวะ มึงว่าไอ้เรื่องรามเกียรติ์เนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าวะ เออ ไม่รู้สิกูว่ามันเป็นนิยายคล้ายๆไซอิ๋วมั้ง ทำไมมึงถึงถามแบบนี้วะ ทำไมทศกัณฐ์ถึงต้องเป็นฝ่ายแพ้พระรามด้วยวะ ก็พระรามคือคนที่สีดารักไง ถึงทศกัณฐ์จะเป็นยักษ์แต่มันก็รักสีดาไม่น้อยกว่าพระรามเลยนะเว้ย มันก็ใช่เออแต่เดี๋ยวก่อน มึงกำลังสื่อถึงอะไรเนี่ย เรื่องชมพูใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบงันเข้ามาแทนที่ ต่อตบไหล่ยมพร้อมบอกกับมันว่า มึงทำใจเถอะวะเพื่อน ยังไงเขาก็มีใจให้ไอ้ก๊อฟ คนมันไม่ใช่ต่อให้ดีกับเขาแค่ไหนเนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้วเว้ย แล้วยมก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดชมพู ว่าจะไปซื้อของขวัญให้ต่อก็เลยถามว่า จะไปตอนนี้เลยเหรอวะ ยมก็พยักหน้าแล้วบอกว่าไปทั้งชุดนี่แหละเดี๋ยวขับมอไซค์ออกไป ต่อก็เลยแซวว่าเฮ้ยมึงถอดหัวโขนออกก่อนนะเว้ยเดี๋ยวใครเห็นทศกัณฐ์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะตกใจแย่ยมก็ลุกเดินไปสตาร์ทรถก่อนขับออกไปต่อเดินกลับไปแล้วไปนั่งเล่นอยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าโรงเรียน เวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมงดูนาฬิกาที่ฝาผนังก็บอกว่าสี่ทุ่มครึ่งก็เริ่มสงสัยว่าทำไมไอ้ยมเนี่ยมันไม่กลับมาสักทีหรือมันจะไปกินเหล้าเพราะกุ้มใจ ต่อกำลังจะเดินไปบอกครูแต่ก็มีเสียงรถขี่เข้ามาพอดีพอหันกลับไปเนี่ยก็เห็นว่าเป็นไอ้ยมถือถุงมาถุงหนึ่งยื่นให้ต่อตัวมันเนี่ยเปียกโชกไปด้วยน้ำมันบอกกับผมว่าเดี๋ยวมันไปเปลี่ยนชุดก่อน ต่อก็เห็นว่ามันมาแล้วก็เลยเออออตามไป พอถึงตอนนอนไอ้ยมเนี่ยมันก็นอนคุมโปงผมก็เลยคิดว่ามันไม่สบายหรือเปล่าไม่ทันได้ถามมันก็หลับไปเสียก่อน ตื่นมาตีห้าปรากฏว่ายมนั้นหายไปแล้วทุกคนแต่งตัวเพื่อที่จะไปซ้อมใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นแสดงในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อในชุดหนุมานเดินหายมก็ปรากฏว่าหาไม่เจอก๊อฟมาเรียกบอกว่าขู่ให้มาตามไปไหว้พ่อแก่ต่อบอกยังไม่เจอไอ้ยมเลยก๊อฟก็บอกว่าจะเจอได้ยังไงมันนั่งใส่ชุดทศกัณฐ์รออยู่ในห้องแล้วต่อเลยเดินตามไป พอถึงห้องก็ไปไหว้พ่อแก่กันจนเสร็จต่อเลยถามกับยมว่าไปไหนมาและยมก็ตอบว่า กูแอบเอาของขวัญไปให้ชมพูมา แต่ว่าชมพูรับแล้วเนี่ย ไม่มีคำขอบใจเลยไม่ยิ้มด้วยซ้ำต่อก็เลยตอบกลับไปว่าเอ้ยมึงอย่าคิดมากดิ จะขึ้นแสดงแล้วนะเว้ย พอถึงเวลาแสดงต่อมันก็สังเกตว่าไอ้ยมเนี่ยมันแสดงดีจริงๆยิ่งบทเศร้านี่หดหู่ใจตามตอนจบที่พระรามยิงธนูมาโดนแต่ไม่ตายครั้นหนุมานไปเอาดวงใจที่ทศกัณฐ์ถอดไว้มาทำลาย มันก็แกล้งเดินไปขาดใจตายแล้วจบการแสดงผ้าม่านค่อยๆปิดลงพอทุกคนเดินลงจากเวทีต่อก็มองหายมมันก็หายไปอีกแล้วไม่ถึงห้านาทีมีรถมูลนิธิคันหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกว่ามีเด็กนักเรียนชื่อนี้ไหมนามสกุลนี้ไหมครูอาจารย์ต่อกอล์ฟและชมพูก็ไปดูปรากฏว่าเป็นชื่อของยมเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่มูลนิธิบอกว่าน้องคนนี้เสียชีวิตแล้วเหมือนกับขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วทางก็มืดหรืออย่างไรก็ไม่รู้น้องเขาขี่ไปอัดกับท้ายรถสิบล้อที่จอดอยู่ข้างทางตายคาที่เลยมอเตอร์ไซค์กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถส่วนตัวน้องเนี่ยกระเด็นกลิ้งศพไปอยู่ในร่องน้ำข้างทางทุกคนถึงกับหน้าเสียและตกตะลึงกันหมดต่อเลยถามว่าแล้วคนขับสิบล้อเขาไม่รู้เลยเหรอพี่แกไม่รู้สิแกเมาเหล้าขาวไงเลยจอดนอนพอตื่นมาเจ็ดโมงเช้าแกว่าจะลงไปฉี่ข้างรถแกมองเห็นมอเตอร์ไซค์เลยกวาดสายตาไปดูรอบๆจึงได้เจอศพกับไอ้น้องคนนี้ที่นอนคอหักอยู่แกส่างเมาเลยแล้วรีบมาแจ้งพี่นี่แหละแล้วที่พี่รู้ว่าเป็นโรงเรียนนี้ก็เพราะพี่ถอดชุดโขนที่น้องเขาใส่อยู่เลยเห็นชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อนักเรียนของน้องเขาไงชมพู่ถามด้วยน้ำเสียงสั่นว่าใส่ชุดยักษ์ไหมคะพี่ แล้วตายเมื่อไร พี่เขาตอบมาว่า ใส่ชุดเหมือนทศกัณฐ์นี่แหละแล้วดูเหมือนจะตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทั้งหมดได้แต่ยืนน้ำตาไหลต่อก็ถึงกับร้องไห้ออกมาส่วนชมพูก็บอกว่าแล้วที่เราเห็นยมนอนอยู่ที่แสดงด้วยกันเมื่อกี้มันคืออะไร วิญญาณของยมใช่ไหมต่อบอกชมพูว่าเมื่อเช้ายมมันบอกว่าจะเอาของขวัญวันเกิดไปให้เธอนี่นาแต่เธอไม่ยิ้มไม่ขอบใจมันเลยนะชมพู่สะอื้นเธอบอกกับยมไปแล้วว่าอย่าพยายามแบบนี้อีกเลยเหมือนทศกัณฐ์ต่อให้มันรักสีดามากแค่ไหนอย่างไรก็พ่ายแพ้ต่อพระรามอยู่ดี คงรู้ว่าที่เธอพูดนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะ แล้วเธอก็เห็นว่ามีน้ำตาไหลออกมาภายใต้หัวโขนทศกัณฐ์นั้น เขาคงเศร้าใจมากต่อคิดได้แค่ว่าสงสารยมมากมันคงไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตายแต่น้ำตามันรินไหลคงทำให้มันมองอะไรไม่ชัดจึงเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น หลังจากวันนั้นมาทั้งต่อกอล์ฟและชมพูก็ขอออกจากชมรมนาฏศิลป์เพราะทำใจไม่ได้ที่เห็นหัวโขนทศกัณฐ์และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็อาจจะหยิบยกมาทำเป็น อี พี ต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ชอบและยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook กันเลย อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ